ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องสู้ขู่สู้คน นะครับผม มื้อนี้มาตาม บน กับปู่ 38กันนะครับพี่น้อง FC ปู่ 38งวดที่แล้วแอดมา ได้ตารางนะครับ งวดนี้มาตามบนกับปู่กันนะครับตามแอดมานะครับปู่จะให้บนตัวใด นะครับเลขวิ่งลูกสาวปู่จะชนที่ตัวใด เอามาติดตามรับชมรับฟังกันเด้อพี่น้องเด้อเขามาแล้วครับผม ปู่ 38กันนะครับ ปล่อยกันนะครับเป็นของ FC นะครับผมตามแบบมาดีๆเด้อ
เป็นปูลงมา เป็นปูลงมา
ยังปู
แจ้งหา
เห็นหน้าคือหัวคนปู
นี่เด็กปลากินเนี่ย เด็ก6 7นะ
ว่ามันนึงบ่ปู
นั่นเดียว
ปูปลาตัวใด
6 7แล้วเนาะวานมาตัวเดียว
มาตัวเดียวของใดปูให้มันมาน้ำกัน6กับ 7 6กับ7เลขปูมาน้ำกัน
มานำกันแล้วยังว่า แล้ว มานำกันว่าปูไปซื้อ เอาแต่เจ็ดไทยเนาะ
ปูแต่เจ็ดไทย บัดนี้เลข6กับ7มานำกัน
มานำกันเจ้ากัน
ครับผม
ล่างนั่นปูให้6กับ7
นั่นเดียว กับเจ็ดมาปูเอาแต่เจ็ดมาบัดใบสี่นะ
ครับ
ครับ
บ่คิดว่านี่กอดข้อกันมาที่ปู มานำกันหลอดๆทั้ง 6ทั้ง7
เอาสูตร เอาสูตรนี่สูตร
เอาครับพี่น้องบนนะครับมาตามบน นี่บนหลวงปู่
บนมาสามตัวตรงๆ
ครับผมโอ้บนสามตรงตรงแล้วปู่
ตรงๆ
นะเลขมาครบบนนะครับพี่น้อง FC
หลักร้อยมันนี่หลักร้อย สี่กับแปด
กับหลักร้อยสี่กับเก้า
โอ้สี่กับเก้าไหมสี่กับเก้า สี่กับเก้า
งวดนี้4กับ9ปูหลักร้อย
โอ้ว่าหันมันเข้ากันมันได้ตัวเดียวที่เจ็ดเด่น แล้วก่อนกับสี่
ครับผม
มันเข้ากันนี่หลักร้อยมัน ตรงๆเลยดิสามตัวเลยดินี่สามสูตรได้ยินนี่
โอ้สามสูตรร่วมกันเนาะปู
สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
ครับผม
นี่ ตรงๆเลยหันนี่ดิ นี่เรื่องงวดก้อนอ่ะตัวให้ตัวนี้เลยนี่
ครับผม
4 5 3เนี่ยปูให้
ปู4 5 3
บาดลูกสาวมาเอาหกมาใส่มัน <laughs> นี่เด้ตรงๆเลยล่ะนี่
ครับผม
จะได้แห้งเพียงนี่ นี่ก็ตรงๆเรื่องหันเนี่ย นี่ 7 7 8 2นี่งวด
ครับผม 782 งวดนี้462
4 2 6อ่ะ
4 426
อันหลักร้อยสี่กับหยังปู
นี่ 4กับ9เนี่ยนี่แทบมันไปคนละตัวบัตร
หลักร้อยสี่กับเก้า
ห้าก้อนมันก็7ตัวเดียวก็เด่นนี่ไง4กับ9ได้หลักร้อยได้
หลักร้อยสี่กับเก้า
มาครบบน
นี่ตัวนี้ก็ข้อบนมันมีสี่คู่ดิ
ครับผม
นี่เด้สี่คู่มาได้เดี๋ยวเนี่ย7 1 7 2 7 3 7 4นี่เด้บอก7 2นี่ก็นี่เด้นี่เด้0 2 0 3 0 4 0 5
มาขอบนให้รักหน่วยบนนี่ปู
หลักหน่วยบน
รักหน่วยบน
นี่ดิหลักสิบมันนี่
ครับ
นี่สูตรนี่
รักสิบ
นี่ มีงวดนี่นี่3 4 3 5 3 6 3 7เนี่ย
ครับผมมาแคปหน้าจอกันไว้พี่น้อง
นี่เด้อนี่เด้อนี่สูตรนี่เด้อนี่นี่บ้างหัน
ครับผม
มันชนกันงวด53นี่บ้าง
ครับผม
นี่453ปูให้ผิดแล้ว ของลูกสาวมา6บัตรเลยเอาไป63เนี่ย
งวดนี้ ปูว่า มี9 กับ 3นะปูนะงวดนี้เนาะ
หลักร้อยเด้อนี่เด้อนี่หลักร้อยมันบางหันหักก้อนเข้ากัน7 7 4นี่
ครับผม
5นี่6นี่8นี่2 9 0นี่
ครับผม
ตัวนี้4ตัวนี้มา เป็น9เท่าบัตร
9ครับผม
หลักร้อย4 กับ9
หลักร้อย4กับ9ประกบ นะครับ
นี่เด้อมันนี่เด้ออันซุ่มที่ตัวนี้ลักทิพย์บนเด้อนี่เด้อนี่
หลัก10บน3นะปูเนาะ
3 4 3 5 3 6 3 7พ่อละ
ครับผม
นี่บางงวดว่าหันนี่ งวด
8
8 2นั่นออก8 2 8 3 8 4 8 5งวดก้อนนี่กันนี่ดิ5 1 5 2 5 3
ถ้าปูให้วิ่งบนวิ่งตัวใดปู
วัวก็6แล้วล้านเปอร์เซ็นต์พอแล้ว
6 ล้านเปอร์เซ็นต์บนน่ะ
หาใส่เลย
บนวิ่ง6
หลายสูตรหลายสูตรด้วยเข้ากัน
ครับผม
หลายสูตรด้วย6กันคันบ่ติด6นี่บ่ถือเลขเด้อ
ครับ
ว่าหันคือกันมาหันว่าหัน
ว่าคือกันบ่ปู
ว่าหันมันติดมันหลายมันชนกันหลายฮะนี่สูตร
เอาวิ่ง6 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง FC
6เด้อ
ปูมั่นใจ ถ้าบ่ติด6นี่บ่ได้เงินบ่ปู
บ่ถือเลขปูบอกให้เด้อ6 6นี่แน่นอนก็มู
ครับผม
ให้ซื้อเอาจริงนี่ละชุ่มนี่ละ36กลับไปน้ำแน่จังน้อย อันนี้คือกันเนี่ยนี่
โอ้ปูจับคู่บ่
เออนี่จับ6จับคู่ด้วย36กับ26เท่านั้น
36
คู่เท่านี้
กับ26 2คู่เลยนะปูเนาะ
แต่ว่าผู้อื่นนั่นหาแค่เอา
ครับผมตัวอื่นหาจับแถวนะปูเนาะ
ผู้เด่นให้6ตัวเดียว
36 26เนาะปู
นั่นเดียว
เอาพี่น้องที่แข็งๆพี่น้อง เอาละปูให้เบิ่ง
ตัวอย่าง
เรียกมาคบกันนะครับพี่น้อง FC
ตัวอย่าง
ครับผม วันนี้ปูประกบคู่ได้36 26
มีเท่านี้เด่น
หรือพี่น้อง FC จะหามาจับแท้กันเลยนะปูเนาะแต่ว่าปูให้มา
6เลย มันชนที่6คือกันได้ตัวนี้ก็ได้
กับผมโอ้ชนที่6
อันนี้สูตรแนวละตัวดิหลักร้อยดิ หลักสิบอยู่กลางเนี่ย
ครับ
มึงดูมันเต็มได้3ตัว3ตัว3ตัวเลย
ส่วนเดียว3ตัว
นั่น
4 6 4 2 6แล้วปูเนาะ
นั่นแหละมีเท่านั้นนวล ห้าก้อนก็ได้นี่
ครับผม
7 8 2นี่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมึงยัง งวด53นี่บ้าน
ครับ
หลักร้อย4ปัวนี่4หลักสิบก็5หลักหน่วยก็3
เอาบัดนี้ ล่างยังตัวเดิมอยู่บ่ปูล่าง
เดี๋ยวปูเดี๋ยวปู
ล่างกับตัวเก่า
เดี๋ยว FC ผมแคปหน้าจอมาครบบน มาครบบนเด้อพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ แถวล่างนี่ มา
นี่แถว
เฉพาะนี่เนาะปูเนาะ
นี่หลักทิพย์เป็นหลักทิพย์เป็นแถวนี่
มาครบบน
หลักแถวเนี่ยหลักสิบ
หลักทิพย์
ครับ
งวดนี้3เป็นหลักสิบ
อันนี้หลักร้อยนี่
โอ้หลักร้อย
หลักร้อย 9กับ4 4กับ 9
อันนี้ก็หลักร้อยนี่ช่วงนี้
ครับผม
มันชนกันบันไปคนละตัวละบันบางหันเจ็ด ชนเจ็ด
โอ้วันอันงวดนี้เป็นคนละตัวสี่กับเก้า
สี่กับเก้าเอาสองตัวเท่านั้นหลักร้อย
เอาปูบันนี้ล่างบันนี้เอา FC แคปหน้าจอไว้แล้ว ล่างปูบันนี้
ล่างก็ มันแปดกับเก้าเนาะห้าก่อนหกกับเจ็ดมาบันเก่าแปดตัว
ครับ
งวดนี้ล่าง8สิปู
แปดแปดนี่ล่างแปดเด้อ
เจ๊เบิ่งบัดนี้ไอ้มาครบล่างลูกปูบัดนี้
แปด แปดกับหยังปูล่างเพราะว่างวดที่แล้วอันหกกับเจ็ด
แปดกับเก้า
งวดนี้วิ่ง8 กับ 9อ้าวพี่น้อง
โอ้แปดโอ้แปดกับเก้า
FC ฟังกันชัดๆเด้อพี่น้องล่าง
แปดก็เอาแปดบัวแปดตัวเดียวเด้อ
ให้วิ่ง 8กับ9แต่ว่าปูให้เด่นที่8 นะครับพี่น้อง FC
ใครจะเอาก็ เอาแปดตัวเดียวเด้อปูเด้อ
อ่ะครับผมเด่นที่8เด้อ อ่ะรอสักครู่ครับปูเปิดตำราอยู่
แปดตัวเดียว นี่ก็หกเลยนี่เห็นมั้ย นี่หกบนนี่
ครับผม
<laughs> มันหลายหกแต่เราปูบอกปูมันใจหกมาอย่างนี้เด่นบางอย่างนี่จุดตัดที่แถวนี่ก็ได้
ครับผม
นี่ มันใจหกเด้อตลอดเด่นก็ได้
ครับ เอาพี่น้อง FC ที่นี่นะครับ ปูให้ เลขมาครบล่างนะครับหลักหน่วย มี5มี6มี7เอา8มาประกบคือ8 5 8 6 8 7นะครับปูให้เน้นให้เด่นสุดคือล่าง8วิ่ง8จับคู่กับ8 5 8 6 8 7แต่ว่าปูมัก8 5กับ8 6นะครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้สองนั่นนี่เด้อ
ใส่ปูใส่
นี่ มาตัวกันนี่
โอ
สองห้กนั่นนี่แหละ
โอ้26มาแล้วตัวสัน
เอานั่นแล้วล่ะนี่มันส้นหกสอง
ครับผม
สองหก นี่บังหันดีแปด <coughs> แปดเห็นบ่สองเนี่ย
ครับ
ตลอดเพื่อนนี่
ครับผม
นั่นเอาใส่รวดสองสองหกรวด
สองหก
โอ้26แล้วปูเนาะ
สี่สองหกเก้าสองหกเท่านี้
สองหกเอานี่นะพี่น้อง
เท่านี้
ครับมีสองคู่ตัวนี้เนาะ
ไม่เท่านี้
ปู่ 38
ปูเนาะ 426 926ว่าสันปูว่าถ้าเลข3ตัว
เท่านั้น <laughs> เท่านั้นเลย
ถ้า2ตัวก็36 26 เนาะปูเนาะ
เท่านี้แหละไม่เท่านี้แหละ
เอา
บ่หลายตัวดิ
งวดนี้ปูมั่นใจบ่ปูมั่นใจ
โว้ยมันใจแห้งแห้งคักเลย
โอ้ห่างคัก
มั่นใจก็คู่งวดบ่ปู
แห้งคัก
โอ
มั
้
นไปอยู่ไปออกอยู่ใช้กับสั่งปูมันใจคือเขา
ครับ โอ้เอา
มัน
สัญจรปูกับบ่ย่านว่าซั่นปูว่ามาแท้ว่าซั่นพี่น้อง FC
มั่นใจคักว่าซั่น
มั่นใจคักเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเอาไปพิจารณา ชอบก็เอาบ่ชอบก็ผ่านนะครับแต่ว่าปูมั่นใจ บ่ชอบก็ต้องเอาชอบก็เอา <laughs> เนาะปู ถ้าบ่ซื้อติด6กับ8นี่บ่ถึงบ่ปูงวดนี่
บ่ถือเลยติดหก
โอ้
หกนี่ปูมันใจแห้งมีแต่สูตรมีติดหกปั๊บ
ยปู ครับ
ปูเฮ็ดมันหลายสูตรต้อง
โอ้หลายๆสูตรนี่
หลายสูตร
ติด 6ตัวเดียวเนาะปูเนาะ
ติดหกตัวเดียว
อ่ะครับพี่น้อง FC ฟังเอาครับ
เนี่ย เบิ่งยังเนี่ยยันก็หกอีกเลยเห็นบ่
ครับผมโอ้นั่นสูตรนั่นก็6
นี่เห็นบ่แปดป่ะเห็นบ่8 2
ครับผมอ่ะเบิ่งบ่ทันบ่เป็นหยังพี่น้อง
นี่หก นี่แท้นี่แท้
ครับผม
นี่8 2เห็นบ่
ครับผมโอ้ยนะปูเนาะ
นี่ก็5 3เห็นบ่นี่หกติดหกอีก
ครับ ครับผมโอ้ยเอาเบิ่งทันอยู่ดอกพี่น้องบัดที่นี่ <laughs> เอาขอให้โชคมากันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะขอการราชการปู่38กันครับผม